เยอะหรือว่าอันดับสูงอะไรประมาณนี้อย่างเดียวนะเรียกได้ว่าคะแนน
อ่ะ
balance แล้วเนี่ยเร็วมากนะ
ครับ
จัดให้เลยครับเพกาทอรี่นะครับ บินตัดตรงนี้เลยฮะ
แต่ว่านี้ลายเครื่องบินแย่หลายเกมมากนะครับ
นั่นสิฮะ
แย่มากนะนี่ถือว่าแย่นะครับว่าฝั่งด้านขวาเนี่ยมันไปไม่ถึง
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวดูบุรีรัมย์ถ้าลงแล้วไม่มีใคร contest ด้วยวงฟ้าเป็นของเขาแล้วเขาอิ่มแน่นอน
ใช่
ถ้าดูจากโซนนะ
ครับผม
แล้ววงมันออกทางด้านขวาบนด้านบนจะโดนบุรีรัมย์โถมอีก2ทีม
ครับผม
นะครับ
ต้องดูว่าจะจัดการกันยังไงนะ
นี่ผมอยากดูอะไรรู้ไหมี่
น ฮะ
ผมอยากดูโซนล่างถ้า V Gaming ปิด RRQ ได้ก่อนหรือว่าปิดช้า CG มาแน่ แต่ดูฮะเกาะซ้ายเป็นของบุรีรัมย์5เมือง
สบายเลยฮะตรงนี้แต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับทางฝั่งของโซแดกครับยิงอยู่ฮะกับแรงกิ้งฮะ แต่ว่าเอาไม่เจอฮะแล้วล้มซะเองครับแทร็ป โดนซ้ำเลยครับเป็นจาคิดนะครับผมที่จัดการให้ นะแล้วออกมานัวเลยนะฮะตรงนี้ โอ้โห
เอาแล้วโปโกะมายังไงครับเอาแล้วเซนได้นีโอมา
เป็นหนึ่งริมนะตรงนี้
เหลือ2คนนะอาเคอุ้ยหน้าต่างนี้ก็ช่วยคุณไม่ได้ครับเหลือคนเดียวอาเคไปแล้วจ้ะแจวก่อนแล้ว EXP เหมือนจะเจอ2ทีมครับ
ใช่ฮะกูเจอเยอะเลยฮะเป็น IJ ด้วยนะฮะเมื่อกี้นี้เจอกับ Expand นะ
ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับ
TDK ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยน player มาหรือเปล่าเหมือนกันนะเป็นราจานะ น่าจะสับมาแต่ก็เหลือ3คนในตอนนี้มี2 elim มาดูตรงนี้ฮะนัวกันครับ RQ กับทางฝั่งของ VGM ครับ ยังไงดี กระบี่โดดมาจะไล่ชาร์จแล้วเอากลายเป็นว่าล่วงหมดเลยตรงนี้โอ้โหแล้วนี่ไงครับ
เอา
โอ้โหมือปืนปริศนาครับเลกาลอตครับผมจัดให้
เฮ้ยแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาก่อนครับ RQ ยังไม่เสียคนได้มา2 elim ส่วน V เหมือนจะวิ่งเข้าตู้เพื่อจะไปชุบครับอ้าว CG ว่าไงมาไหม
เราน่าจะยัง ไล่ต่อด้วยฮะ RQ เอาชัวร์ฮะโอ้แต่นี่ได้สวนอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยทำเล่นไปแต่ว่าไม่ไหวครับจำนวนคนนะ
โอ้ หมดตี้ครับ V Gaming ครับ
นี่แหละฮะ โอ้อุตส่าห์ได้อันดับดีมารอบที่ผ่านมาแล้ว RQ ก็ออก RK ขออภัยนะครับผมออกตามไปด้วยเลยนะฮะ2ทีมรวดเร็วมากภายใน2นาทีนะครับผม
เอาแล้ว AAA ครับเหลือ2คนครับจำก้อยกับหอยสาง
แล้วยังไง โอ้
นี่เป็นอีกหนึ่งทีมที่จริงๆ ควรจะมีคะแนนที่ดีกว่านี้
นั่นสิฮะ
เกมเมื่อกี้นี้มาอันดับ2แต่เกมแรกพวกเขาก็ drop ลงไปเพราะว่าไปเจอทางด้านของบุรีรัมย์ตีนะครับ
ครับผมแล้วตอนนี้
เกมนี้ต้นเกมไม่ดีแล้ว
เหลือ2คนด้วยต้องรีบแล้วฮะเซตรูปแบบการเล่นตัวเองใหม่หน่อยฮะแต่ว่าแฟด อยากได้อยากโดนครับขอหาหน่อยชิน
ตามสุดครับ
เอาสุดจริงมี3 elim แล้วด้วยนะ แต่น่าจะไปคนละทางฮะ
รอดูครับ
โอ้
ทีมแฟลชยังมีอาร์เทมิสกับบีโอวิ่งตามมาด้วยนะครับ
โหนี่คิดว่าเขาหนีข้ามน้ำไปไกลขนาดนั้นเลยนะ
โอ้นี่ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วชุบแล้วครับกลับมาครบ4คน
น่าจะรออุ๊ยได้งัดไปทีนึง
เอา เอา แล้วครับ แต่ไม่น็อกก็สิมันไม่น็อกก็สิ
นอกจอ AVR โดนกับทางฝั่งของ Illustrados อยู่นะครับได้ไป1 elim นะฮะ แฟดเคาะอุ๊ยหอยสังยังไง
ไม่ทันโอ้โห
อุ้ย
สกาคมๆของชิน
จะไล่ต่อเลยเหรอฮะ
วันนี้วิ่งไปเพลินๆจริงๆถ้าหอยสั่งมีเพื่อนนะผมว่าตายแล้วนะทีมแฟดอ่ะ
นั่นสิฮะมีโอกาสสวนได้อยู่นะเนี่ย
โอ้แล้วเขาวิ่งยาวอ่ะ
อาจจะต้องยอมเจ็บนะฮะ
เรารูดมาตรงนี้หอยสังเอาให้หนึ่งหัวรูดไปเอาสองไหมมันมีรถ
อุ้ย ตัดก่อนไหม
มัน เอาปิดไอ้วอลไม่ทันแล้วโอ้เราย้ำไปเลยเอาไปก่อนเลยหนึ่งครับ นี่ถ้ามีไอ้วอลนี่มีได้เล่นต่อครับ
ใช่ฮะแต่ก็ยังดึงมาได้หนึ่งนะฮะลากกันไปฮะตรงนี้
จะบอกว่ามันมีทางรถไฟบังอยู่เมื่อกี้เนี้ย
ฮะ
ถ้าเล่นก็เล่นได้ครับ
ครับผม
แต่เลือกที่จะเก็บคะแนนคิวมาก่อนครับ
ต้องเร่งทำคะแนนฮะตอนนี้ได้ยังไงก็ต้องเอาให้หมดนะฮะแต่ว่าแฟลชฮะ ยืนค่อนข้างไกลกันมากครับ3คนตอนนี้ระวังนะครับ
โอ้นี่มาดึง ตัว AirDrop นะครับ
ครับผม
มี3เลเวลด้วยกัน โอ้ฟูลเลย Artemis อ้าว AVR เห็นหรือเปล่าครับเห็นคอสคิวแวบๆไหมแล้วมีปีเตอร์มาด้วย
รีเทิร์นยังคุมข้างบนอยู่นะ
เฮ้ยแล้วเขาขึ้นรถช้าจับคนช้าไหม
โอ้ยก็ใครโดนอยู่ฮะแต่ได้หรือเปล่าข้างหลังก็มียิงแจมมาให้อยู่ครับปีเตอร์ตามมาจะเอาครับปิดงานให้เลยฮะ แต่รีเทิร์นอยู่ข้างบนนะต้องระวังนะฮะ
เรียบร้อยครับ แล้วเขาขับรถซิ่งต่อครับจะไปต่อ
จะไล่แล้วฮะรีเทิร์นเห็นแล้วครับเอาไงดี
แต่เขาชุบแล้วนะ
นั่นฮะ
เอาต่อเลยครับ CG
เคาะเคาะเคาะ
โอ้โหรถจะพังครับ
แต่ก็ยังหนีมาได้นะฮะออนไฟฮะ
หาก่อนครับมันหนีไปไหนเมื่อกี้มันยิงเราเพื่อน หาก่อน
โอ้แต่จับรีเทิร์นนี่ไง
เจอแล้วครับ
ใกล้ๆมี Expand อยู่ด้วย <laughs> ต้องระวังนะกำลังเดินมาอยู่
โอ้แล้วเก็บ AVR ไปกลายเป็นว่า AVR ตอนนี้เหลือคนเดียวนะครับ
ใช่ฮะ
ดึงกลับมาอีกหนึ่งคน Expand DXL
โอ้ มาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะรีเทิร์นเอาไงดี ยังไล่อยู่ฮะแต่ไล่ไม่จนนะพยายามจะจับให้ได้ครับเคาะไปฮะ
แต่น่าจะไม่รอดแล้วล่ะครับ โอ
เรียบร้อย
้
ไปจัดการ return ไปได้ครับออนไฟครับเพิ่มมาอีก1 elim นะฮะแล้วข้างหน้านั่นนะเห็นไหมฮะมีอยู่นะครับ DXL ครับโดนไปเจ็บอยู่เหมือนกันครับปีเตอร์ชาร์จแล้วจังหวะนี้ ไปครับ ได้หรือเปล่าเรียบร้อยฮะไม่พลาดนะครับ
โทรกอนแรงจริงๆ
ใช่ฮะ
แอคแท็กออร่าครับมียิงกับทีมแฟลตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็น IJ ยิง X-Roy จาก Expand ไปได้
ครับผมเรมิวฮะจัดการ X-Roy นะ ตรงนี้อุ้ยยังไง RQ โอ้
อุ้ย คุมกำเนิด
โห
AVR สุดๆครับเขาจะชุบไม่ให้เขาชุบเรียบร้อยดีครับแบบนี้
สบายๆครับแฟดจบก่อนด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห
โอ้เป็น AA แก้แค้นได้สำเร็จครับ Triple kill จากเคโรโร Expand จบ 9 ครับ
Expand จบด้วยฮะใช่ RQ กลับมานะครับผมเพิ่มแล้วก็มี5 elim อยู่ในตัวตอนนี้นะฮะ
แล้วเก็บเหรียญให้เพื่อนด้วย
ใช่
ออนไฟ
โอ้วันไฟ
โอ้ได้ไว้มา
โอ้ได้ด้วย 1 elim
ตอนนี้นี่ ผมว่า CG น่าจะเล่นเก็บคะแนนคิวแล้วนะ
ใช่ฮะ
เพราะดูจะเป็นการไล่ ปิดงานแต่ละเมืองแต่ละเมืองซะส่วนใหญ่
เน้นชัวร์มากเลยนะรอบนี้ค่อนข้างตัดเอาคะแนนนะครับ
แล้วดูครับจะเจอ IJ อีกรอบหนึ่งอุ้ยสแกนผิดครับ สแกนผิดชีวิตเปลี่ยนนะ
นั่นสิฮะ แล้ววงนี่จะครึ่งบนหรือครึ่งล่างดีครับเนี่ย
บุรีรัมย์กำลังจะเจอกับโปโกสตาร์
ใช่ฮะแต่โพโกนี่ฟอร์มแกว่งเยอะนะหลายตาที่ผ่านมานี้ ต้อง
แล้วเห็นแล้วครับ เห็นชัดๆว่ามีคนส่งโจนาไปชิดอีกฝั่งครับ
ดูครับยังไงฮะ กระจายตัวค่อนข้างดีแต่โจ้นะโอ้เจ็บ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 อยู่
โอ้โอ้โอ้ โอ้โดนจนได้ครับแต่ว่าสวนเมอร์ซี่ขึ้นมาเหมือนกัน ก็ยังคุ้มอยู่ครับแต่ว่าต้องไปชุบนะรู้สึกจะมีตู้อยู่ริมทางพอดีครับ
ครับผม
ชุบกลับมาแล้ว
เสียกันไปคนละหนึ่งแต่ว่าเขาดึงคืนมาได้ก่อนนะครับตรงนี้
นั่นแหละฮะต้องไปชุบก่อน เพราะถ้าชุบกลับมาได้เนี่ยปืนพร้อมด้วยตรงนี้ครับ
แต่โคโกะจะปล่อยไปไหมฮะหรือว่าตัวเองก็จะถอยเหมือนกัน้ดี
โอ ย
เจ็บนะ
ครึ่งหลอดครับยิงดังแป้งแป้งแป้ง
หามุมเข้าพอกันเลยฮะตอนนี้เขาก็ดักเหมือนกันนะไม่ให้ไปฮะ
เอาแล้วออนไฟไปโดน M79 จากแม็กโรรี่น็อกไปแล้วครับทำยังไงครับ IJ กับ CG อีกครั้งหนึ่งแล้วระเบิด้สแปมมาจากคอคิวช่วยเพื่อนได้เยอะเลยครับ
โอ ย ต้องวอตั้งไว้ก่อนครับคอสคิวฮะแล้วหย่อนเนตเข้าไปในวงฮะตอนนี้ เป็นมุมลงเขาพอดีด้วยกำลังเสียเปรียบนะต้องดูฮะเดี๋ยวแชงตรงนี้ยังไงดีครับ
ปิด
รอเพื่อนก่อนแต่นี่ฮะไม่ไหวครับโอ้โหโดนหลังแตกครับ
แล้วปีเตอร์
ปีเตอร์ก็โดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกันละกลายเป็นว่าแมโรดี้ยิงเอเจก้าฟรีไหมไม่มี damage ขึ้นออนไฟกับวันมอครับได้มาคนละ1 elim เหลือแค่2คนแล้วแมกโรรี่คนสุดท้าย M79 อยู่ในมือพยายามจะดึงรามิลขึ้นมาแล้วโอ้โหออนไฟก็โดนไปแล้ววันมอยิงน็อกดาวน์ผ่านทะลุ
อุ้ย
ice wall มาแล้วคนสุดท้ายวันมออยู่ไกลเหลือเกินครับเขาน่าจะดึงได้ครับ
โอ้แต่ก็ น่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ยจังหวะตรงนี้ฮะมุมมันไม่ดีอ่ะ
โอ้ยเหลือ2 คนครับ
มุมมันเปิดอู
เอาแล้วลงมาแล้วลงมา
้
เหมือนมีเพื่อนลงมาอีกหนึ่งคนแล้วลงมาข้างหลังครับเอ้า
ใช่ เฮ้ย
ช่วยกันได้ครับ เก็บของแล้วเหมือนในมือจะมี UMP เก็บของครบ3-2ครับเล่นกันข้างนอก AVR ดึงเพื่อนกลับขึ้นมาหมดแล้วนะครับ
โอ้แล้วไอเจได้ครบทีมเลยฮะตอนนี้
โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้ปีเตอร์
ปีเตอร์
ยังไง
กระ จกมาครับ เปิดประตูว้ามาแล้วให้วันมอสารคนเดียววันมอบอกสารแล้วเพื่อนกลับมาแล้วฉันกลับมาแล้วปีเตอร์วันมอ
อุ้ย
โอ้ยแล้วมาพร้อมออนไฟครับแบบนี้คดีไม่น่าจะพลิกครับ
โอ
คดี้นี้ไม่น่าจะพลิกครับ จะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งครับ IJ กับ CGGG โอ้ยแล้วเขาม้วนออกไปข้างนอกได้แล้วหันกลับมาสวนว่าโดนพลิกกลับมา
เฮ้ย
เป็นยังไง2-1แล้วเรียบร้อยครับ IJ โดนทางด้านของ
โอ้
CGG ปิดไปอีกหนึ่งรอบ3เกมเป็น2-1
ยื้อได้นานอยู่นะฮะ <laughs> ตรงๆแต่ก็แบบ โอ้โห มุมตรงนี้นี่คือโล่งเกินนะฮะหลายๆทีม
แล้วครับ Attack All Round มี1 elim จาก AVR เหมือนกันครับ
ใช่ฮะ นอกวงนี่คือมียิงเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะตรงนี้ค่อนข้างไฟนานพอสมควรเหมือนกันแล้วนี่หอยสังฮะ อ่ะ จัดให้ ไปครับเรียบร้อยนะครับผม เป็ดคิวครับเน้นแต้ม elim ก่อนนะครับตอนนี้ฮะแต่ว่าโดนเคาะข้างหลังมาฮะตรงนั้นครับเป็นโมชิแต่โมชิก็โดนเหมือนกันนะน่ะ เอาละ ยังไงดีครับเนี่ย
แต่วงเหมือนจะกินทางด้านของบุรีรัมย์มาก่อนนะครับ
ครับผม
Attack All Round มีโอกาสได้ดัก พอสมควรเลย
ใช่ฮะมีคนรีบเข้าไปก่อนแล้วนะครับเป็นทางฝั่งของโทดักนะครับผมเข้าไปเจอโพโคข้างในครับเมอร์ซี่นะ
ส่วน CGGG เนี่ยมันจะได้พื้นที่ดีเลยครับโจ้นะโดนน็อกดาวน์ไปแล้วเก็บเอาไปเลยด้วยครับ
ใช่เอา ครับผม10 elim นะสำหรับ AA
มาแล้วมาแล้วเอมาแล้ว
ใช่
อย่างน้อยตอนนี้มี 14-15 คะแนนแล้วครับ
ครับผม บวก elim ด้วยนะตอนนี้นะครับ ข้างนอกไกลๆนั่นเป็นทางฝั่งของโพโคนะครับที่พยายามจะอ้อมวงไปนะฮะ
บุรีรัมย์เหมือนจะเหลือ2คนนะครับโมชิที่เห็นอยู่ในจอและอีกคนหนึ่งเป็นออเรดี้อ้อมอยู่ด้านล่าง
ครับผม
AVR Return ครับ ขยับเข้าไปหา CGGG ส่วนด้านหน้า TDK นี่เขาดักอยู่เฮ้ย
เฮ้ย โดดเข้าไปฮะโอ้โหโดดเข้าไปอย่างนี้TDK ก็รอรับอยู่เหมือนกันฮะตั้งวอลรอไว้ก่อนเลยฮะแต่โดนเคาะมาไกลๆฮะ แล้วเป็นทางฝั่งของเมอร์ซี่ฮะที่ยิง already เหรอฮะ already ฮะใช่ อ่ะหย่อนเน่เข้าไปครับเคโรโล พุ่งเข้ามาไม่ระวังขวานะนี่ไงโอ้โหไม่เช็คขวาครับแต่ว่าเขาก็ยิงไม่โดนเหมือนกันนะหลบไปหลบมาโอ้
โอ้โหอย่างเจ็บ
โหยังไงล่ะครับเนี่ยต้องแช่วอลไปก่อนครับตรงนี้ ยื้อเอาไว้ฮะข้างในเขาก็ยื้อเหมือนกันนะแต่จัมกอสฮะเก็บ TDK ไป2ฮะ รอจังหวะอยู่แล้วเข้ามาชาร์จข้างในให้ฮะโอ้โหแล้วมีทางฝั่งของโพโคมาแจมด้วยโอ้ไฟไม่หยุดครับแต่ว่าตรงนี้ฮะจะยื้อได้หรือเปล่าจัมกอสออกมาได้อีกหนึ่งฮะ
โอ้
โพโคฮะ
แล้ว มาแจมเขาแต่มาแค่3คนแล้วเป็นยังไงกลายเป็นว่าจะล่วงไปเองไหมลีมี M79 แต่ยัดลูกนี้เนี่ยบึ้มลง4นี่จบเลยหอยสังโดนน้องดาวไปจากเมอร์ซี่
เอ้า
เหลือแร้ตรงนี้เลือดน้อยเลือดน้อยเมอร์ซี่มาเติมเคโรโรด้านบนมีชาร์จบัสเตอร์กระโดดยัดไหมยังไม่ยัดบิดก่อนบิด1ทีแล้วเอ้า M79 น้องตัวเองไปโฟกี้พลิกกลับมาได้เมอร์ซี่เจอเคโรโรแล้วเจ็บทั้งคู่เจ็บยังไงแล้วขมวนกลับเข้าไปด้านในแล้วครับ
เฮ้ย
โอ
โอ้
้
แล้วเมอร์ซี่ยังหนีออกไปได้ด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้
แล้วแรดโดนจำกอดน็อกอีกทียัดเต็มเต็มคะแนนคิวนี่ตอนนี้16แล้วยัดอีกทีแล้วปิดเอ็มก่อนปิดก่อนเดี๋ยวโดนยิง
เยอะมากๆโอ้แต่ใกล้ชิดกันมากเลยนะสองตีนี้พยายามจะเอาให้ได้เฮ้ย
แต่จะเอาให้ได้ครับมาแจมเหรอแจมใช่ไหมเหลือเมอร์ซี่คนเดียวแล้วจะปิดแล้วแต่ว่าเหมือนจะล้มไม่ได้1คนแล้วล้มไป2เมอร์ซี่เอาไป2เป็น1-1จากแอคแท็กออราวแล้วเขาดึงกลับขึ้นมาได้แล้วติดไอ้วอลตัวเองโดนมาซ้ำแล้วเป็ดปรากฏสตาร์จบก่อนครับ AA ไปต่อเหลือฟอร์กี้คนเดียว
โอ้โหดวลอย่างนานนะตรงนี้ก็ยื้อกันอย่างนานเหมือนกันนะยังไม่ดวลกันครับถอยออกมาแล้วครับ RQ CG พยายามจะเคาะอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห
โอ้แล้ว AR เหลือคนหนึ่งครับ AVR
ไฟต่อเนื่องด้วยฮะตรงนี้
RRQ บุรีรัมย์ Attack All Round และ AVR ครับเฮ้ย บุรีรัมย์ก็ตามมาได้นะ
นั่นสิฮะ นี่รีเทิร์นรออย่างเดียวแล้วฮะเอาอันดับครับโมชิโดนเคาะเจ็บมากฮะ
โอ้โหโมชิบอกโอ้ยมาเคาะอะไรตอนวงมาครับ
อุ้ย
โอ้แล้วเหมือนทางด้าน CG เลยนะมาได้นี่แหละเกม3นี่แหละ
ใช่ไหมฮะ
ที่ว่าจบ top แต่ว่าไม่ถึงแชมป์นะครับ
ใช่ฮะ ยังไงก็ตามตอนนี้คือ ที่เปิดมากๆนะครับแล้วนี่ฮะบุรีรัมย์จบครับที่5นะครับผม ไล่เลยไหมครับ RQ ฮะ มี5 elim อยู่ในมือด้วยนะครับตอนนี้4ทีมแล้วนะครับ จะเอาไงครับ CGGG ตอนนี้ก็มี10 elim พร้อมเหมือนกันนะ อย่างเชิญกันอยู่ทั้ง3ทีมเลยนะฮะ4ทีมตอนนี้
วงมันเหมือนจะย้อนกลับไปหา AAA นะครับ
ครับผมแต่เจอคนฮะขอไปครับคอสคิว โอ้ มุมมันบีบนะ
วงมอบขนาดนี้แม้ว่าจำนวนคนจะน้อยต้องเอาให้ได้ครับเพราะว่า
นั่นเนี่ย
CG เขายิงกับ RQ ก่อนอยู่แล้วเอ้า
เอ้าแล้วไปจากไหนคะน่ะโอ้โห RQ ยิงมาสวนได้เฉยเลยฮะ โอ้โห
โอ้แล้วมันไม่ไหวครับวันมอ damage จากวงมันเยอะมากครับเสียไป1คนก็ CGGG RQ ยังเหลือครบครับถ้าปล่อยเขาชิดเนินได้นี่บันเทิงนะ AA
นี่ก็พยายามเนต
มีแค่ 2คนนะฮะ
ใช่ฮะขวางเนตไว้ไม่ให้ขึ้นมาฮะแต่เขามาแล้วครับทางฝั่งเคโรต้องถอยออกมาก่อนนะฮะ
โอ้ CGGG เล่นฉลาดมากครับช็อตนี้
ครับผม
เลือกไปเล่นเหลี่ยมขวาแล้วปิดทางด้านของ AVR ไปครับสำหรับดัตจาก RQ
เอาชัวร์นะครับผมอาเบมาแล้วครับดันเข้ามา อยู่หลังวอลฮะแต่อ้อมมาขอบวงแล้วเจออยู่วอลตั้งก่อนสวยฮะ
โอ้ย
เอาไง โอ้ยังไม่กล้าเหมือนกันนะ การลึกมากครับตอนนี้ทางฝั่งของเรเซอร์ดันมาเจออยู่แล้วยิงล่วงไปได้หนึ่งฮะได้ไหมฮะ โอ้โหวอแตกแล้วเอออกจนได้ครับผมและนี่ไง
เอาโอ้ย CGGG มาแล้วครับเคลมเร็วครับ ปีเตอร์ยัดใส่ทางด้านอะไรกันล้อแล้วก็จบเลยครับ CGGG 15 elim มาอีก1 Booyah โอ้ตามนัดเลยวะเมื่อกี้บอกว่าขออีกสัก1
จริง
Booyah นะมาเลยนะ
ขออีกหนึ่งบูย่าไง นี่ฮะ
โอ้นี่ตามแผนที่พี่เหน่งวางเลย
จริง
ถ้าไม่ตามแผนอะไรก็ซ่อมอีก
ซ่อมอีกแล้ว